สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ค่ะมื้อนี้ มาจังหันอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าน้องนี่นาบ่มาค่ะมื้อนี้น้องนี่นาบ่มาเพราะว่า เพิ่นไปนอนนำแม่เพิ่นเพิ่นเลยตื่นสวย ไปปลุกก็บ่ได้ยิน ก็เลยได้มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้ ตื่นไปบุ ยังมื้อนี้ตื่นได้ไดบุ ค่ะพี่น้องดอก แค่ปลาบ่เพิ่นเอิ้น นี่ค่ะ อยู่วัดมันสิหล่นซุมื้อเพิ่นก็สิเก็บกองไว้จั่งซี้ซุมื้อผู้ใดสิกินอยากเอาไปลวกเอาไปหยังเพิ่นก็เอาไปเลยค่ะ สิพา ไปชมสวนยายค่ะพี่น้อง คุณยายปลูกสวนอยู่ข้างวัด ล้นล้น
น้ำเย็นก็
ต้องเอาน้ำไปกินน้ำบ่
มันกิน
มันไก่ติ
นี่เพื่อที่ได้เห็นมาก บอกไปไว้อีกก่อน
<laughs> อันนี้คือ อ๋อข้าวหมาก ผู้เฒ่าเนาะ เราใบนี่ห่อ ยาย อันนี้เอาไปยังเนี่ยไปตอง
อันโอ้ยเมื่อวานเขาเจ้าอันเฮ็ดอัน ไปเลี้ยงแม่ธรณี
เลี้ยงแม่ธรณีต้องเลี้ยงวันพุธแม่นบ่
มันพุธหนูเฮ็ดเมื่อวานมันเลยเลี้ยเลยยัดไว้หั่น อันนี้ก็แนวใส่ดังจน <laughs>
มันลมบ่ดิสวนน่ะ
ฮะ
สวนมันลมบ่
บ่ แหงงอบงออยู่ กันมือได้หดน้ำมันค่อยลง
เขาต้องไปหดซุมื้อบ่
ลดบ่ละหด มันก็จ้อย
โอ้ รถแห่เนี่ย ได้รับงานอีกแล้วบ่
สิไปหยังก็ว่า
เห็นไหมตั้งลำโพงแล้ว
หาป้าป้าเถอะหา
เห็นไหมเฮ้ย รถคู่ใจเพิ่น
บ้านประกาศที่มันเข้า
ว่า
ว่า แค่นั้น ผู้ใดสิออกไปศาลาซอยเพิ่น
พยาบาลหมู่ใด
หมู่ที่ 13
โอ้พญาเเหย้าน่ะบ่
เอ้า เอา ผู้ใดบักหำปี พัดปาดไหลต้น
แม่นี่บ่ยายสวน
นั่นแล้ว
ห่านคือพัง
เอาก็ยังว่าลมพายุพัดแล้ว
โอ้ยแต่เลียตนแท้
เสียหายหอดเฮียนหอดสวนหอดข้างบักบวบบัก
โอ้หลวงพ่อหดให้
เป็นไหนลงเบิ่งไป ลงเมืองไปไหม
นี่ค่ะพี่น้องสวน โอ้หมักบวบหมักบวบเหลี่ยม หมักบวบเหลี่ยมคุณยายอ้ายคือดกแท้ อยู่ติดวัดเลยค่ะพี่น้องอยู่บึงเลยค่ะอยู่ข้างบึง พุ่นน่ะอีตรู บ้านยายบักบวบคือดกแท้ เบิ่งบักพริก บักพริกขาวเต็มเลย บ้านบักพริกพี่น้อง บักพริกเนี่ย ยกให้ ข่าก็มี โอ้บักทรัวบักทรัว ไอ้ตูก็งาม นี่ค่ะ สวนคุณยาย สวนคุณยายอยู่ข้างวัด
ตัดมันแล้วเด้อมื้อนี้หมู่ข่อยบ่มาดอกก็มีมุ่น
จะได้เนี่ย อันนี้ผักอีเลิศ ผักอีตู ผักลุงตู แล้วก็ผัก บักพริกค่ะพี่น้องโอ้ เดี๋ยวมาขอเบียร์น้ำยายอยู่หัวดอกไม้ ดอกไม้ <laughs> พี่น้อง เสียหายหลายหมื่น
เล็กกะหักแม่ อายุแม่
พายุเฮ็ดเส้นเนาะ
จักว่า เฮ็ดศาลาให้กุฏิแล้วจังค่อยสิมาสร้างอัน
อันนี้บักทั่ว
ห้าง
ปลูกไม้ต้นเนี่ย
นะ เสียหายไป พายุเฮ็ดเอง
ป้ายายหมากอีหยังเนี่ย
ไปบักน้ำไง
บักน้ำใหญ่ ป้าดมาเหย้าคักแท้
คักโพด
เฮ้ยมันเน่าเหรอตัวนี้
มันล่มนั่นแล้ว ผู้หลักของกันอากยากดูป้าโยเฮ็ดมัน
หน่วยเหนียวๆ
บุญ
ก็นั่นรอบผู้ใดรอบไม่ใช่แหลมบ่
ของพ่อใหญ่แหลมเราเห็นแต่ลงอยู่หันล่ะ
<laughs> แล้วบ่กล้าไปลึก แล้วย่านเมียเราบ่ให้ไปลงลึกอปจะ
ว่ามันกำลังมานั่งมาตายถ้ำอยู่นี่ล่ะ ก็เลยเอิ้นกันเอาอันลัก
บ้านก็มาทายอยู่นี่ติ
มาอยู่นี่ล่ะยายก็นั่งอยู่นี่ไอ้หลานนั่งอยู่เก้าอี้ เห็นเลยว่า คุณบักทั่ว ไปท้ายเอาคางบักทั่วคุณ
นี่แม่มักอันนี้แม่บักบวบเหลี่ยมบ่เขาจะเอิ้น
บักบวกกลมพี่บักบวบเหลี่ยม
โอ้มีสองทาง
ปลูกเป็นสองไฟ
อันนี้บักบวบเหลี่ยมอันนี้เขาอ่อนมันว่าย่าย
เออ มันอ่อนอยู่ นี่เรามันนั่นหวานหวานดิ
คุณน่ะดกอยู่ดิ
ดกหมูว่ามันได้ขายได้
มัน
ขายหลายอยู่
คุณน่ะปาด
เก็บทุกมือแล้วย่ำมือแรงเขาเจ้าก็มาเอาอีก
นี่นัวมันยอดมันเนียน เอาไปใส่แกงหน่อไม้บ่
พุ่นไปเก็บเอายอดบักบวบพุ่นมีแต่ยอดใหญ่ๆอยู่ทางล่าง อันที่ไม่ใช่แข็งมาใหม่
หน่อไม้มันแกงบ่ได้มันแกงบ่แซ่บดอกหน่อไม้ที่เอาไปเมื่อวานนี่
อันที่
มันเป็นหน่อไม้ใหญ่
มันโดนตัว
แม่น
เขาเจ้าซับมาไว้โดน
นอกจากเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ฉันเขาโอขึ้นมาใหม่ๆนี่มาเฮ็ดโลดนี่ หวานอยู่ดิ
เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มคืออยู่
เนี่ย
แกงบ่แซ่บดอกจังซี่ อันนี้บักบวบบักบวบมันนี่
บวบผม
บวบธรรมดา
บวบหอมเขาเจ้าเอิ้น
โอ้แต่เล็ดตูนเนาะ ตั้งแต่เล็กก็ยังพัง บัดนี้ยกขึ้นไหมมันสิบ่ขาดหมดบ่บัดนี้ ถ้าเฮายกขึ้นมันสิบ่ขาดบ่ยอดมันนะ
มันแม่ปลูกไม่แล้วปลูกสอนขึ้นน้ำ มันเที่ยงอะไรกับสอนอยู่เลยกาวาเสียมันมุ่งอะไรมันเป็น ว่าหันง่ายๆเนาะอันนี้ว่าสิ แต่มันมุ่งคุ้มเป็นทีทองไอ้คนลงมายางมั่งสิ
จ้า
มันก็ปลูกไปแล้วสิ แบบมันบ่แมนสักตัว
เนี่ยนั่นหลวงพ่อกับหดไห้ไว้ติ
เออแม่เราเป็นผู้เอาไดมาไว้เพิ่นอันนึง
เพิ่นบ่มีเวียกให้เพิ่นเฮ็ดให้โลด ใส่บักบัวทางใดยอดมัน ยอดอิหยังก่อน นี่ครับพี่น้องบึงบ้านแพงอันนั้นก็สิเป็นวัดกลางชัยประสิทธิ์มงคล อันนี้ก็สิเป็นศาลา ข้างบ้านคุณแม่สุภาพนี่ค่ะบ้านคุณแม่สุภาพหลังคาสีฟ้าๆนี่ อันนี้ก็สิเป็นวัดนี่ค่ะ อันนี้ศาลาพักศพค่ะสีแดงสีชมพูแต่ว่าสีแดงนี่สิเป็น ศาลาหลวงพ่อที่สังกะสีออกนะคะ ที่เฮาพากันออกเงินเฮ็ดบูรณะวัดใหม่ พายุร้อน แต่ว่านี่หน่อยตั้งว่าพายุสูง พายุสูงว่าอย่างตีมันอ๋อมันมาเมื่อวันเกิดของพ่อสงกรานต์ <laughs> วันที่13 เมษาเพิ่นเลยเอิ้นพายุสงกรานต์ พายุสูง นี่คุณยายเก็บผักให้ เอาไปลวก เอาไปเฮ็ดไต โอ้ต้นท่านตะวันไหมตัวตูนแท้ เนี่ย
แม่เก็บได้ไวๆหลายเลยอะไปต่อเอาโอ้ยหมดอย่าง
มันเอ็น
โอ้ จังเลยมาอาศัยอยู่นั่นนี่
งามคักเนาะ พ่อน้ำ
คงตาคือตาคือ
เฮาตัดเท่าใดมันแห่งปรุง
ปลูกไว้ตั้งแต่ ปีหก ปีใหม่เว้ย
ปีใหม่
ตายว่าเป็นตั้งโอ้ตะปีตะตายเนี่ย
ได้กินหมากมันจะเทือไปบัดนี้
มันกว่างากงากอยู่เก็บว่าท่านด้วยเมื่อบักแง่กอง
หลังคาวัดเท่าใดก็ย้ายแผ่นละเท่าใดก็
เอาแม่ไปซื้ออันละ600
หลังคาเป็นสังกะสีหรือเป็นกระเบื้อง
สังกะสี
ป้า600กว่าบาท
640 บาทเลย
น่ะยังกุดหลวงพ่อบัดนี้
กูหลวงพ่อ
กุดหลวงพ่อเพิ่นสิพังลงหมดเลย เพิ่นทางอันเมื่อวานเพิ่นทางข้างในเห็นซุ่มฟ้าซุ่มหยังนี่ควนกุบเลย
บัว บัวเลย
จ้า มันกับพ่อสอเด็กกว่าหึเพิ่นว่าพ่อสอ34พุ่น
สามสี่ยุ่งหนาเขาก็จูเลยอะ
อุ้ยกระโดนให้
เพื่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเก็บว่าท่าน บอกบัวเพิ่นเลยแก
เออ เลยบอกไง เศรษฐกิจพอเพียงผักบุ้งก็เก็บอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
บ่อืดบ่อยาก โควิดบ่
ทางกรุงเทพหรือว่าทางเมืองนอกเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้เห็นบรรยากาศแบบนี้
มันโอกาสมันโควิดเข้าก็บ่อืดบ่อยากหรอกเนาะคือว่า
เฮากินจังซี่ได้เด้
มันก็บุ้งงามขนาด
โอ้ยผักอันนี้ตัวนี้ผักอิหยังก็ยายผักกามหรือหยังก็
ผักลิ้นจี
เออลิ้นปี ลิ้นปีกับปลูกติดบัดนี้
ที่กบยาง
ปลูกหรือว่ามันเกิดเอง
มันเกิดเอง มาตั้งไหนบู
ลิ้นปีที่กี่มันอยู่น้ำทงหน้า อันนี้มาอยู่น้ำขังแม่น้ำ คุณน่ะผักบุ้ง ไม่ยายสารเราก็มาเก็บอยู่นี่ล่ะไปขาย งามคัก
ปล่อยไปละ ของนี่เสีย
เด้อล่ะ
เดี๋ยวมันแดงออกก่อน
บ่ฝันเห็นเล่าจ้าเถียขนาดนอนอยู่หันก็ได้
เราไปมวนอยู่ไสบุ
เราไปม่วนไปจุดบั้งไฟยังได้แล
เออ้เราบ่มีความทุกข์
ว เรามีความทุกข์เนาะ
เรามาวุ่นวายกับลูกหลานลูกเต้าหรอกเนาะ ต้องเอา
แต่ว่าเขาไปเข้าฝัน FC ได้บัดนี้
เนี่ย
เขาเจ้าว่าเห็นเล่ามา ในสองล่างพะนะ ล่างหนึ่งบวม วันนี้ล่างที่สองผัดดำพะนะทั้งดำทั้งจอย
ว่า
ไปยังจ้างไปเข้าฝันทางอันอื่นมีเขาบ่มาเฝ้า ฝันหันพระพี่น้องเจ้าของ พ่อได้ถามสุขทุกข์ดิบ นี่นะคะพี่น้องผู้ใดอยากได้นะคะยายคุณยายเราขายผักขาย บักทั่วบักบวบ ผักอีตูเก็บไปขายมายาย
แม่น
ผักอีตูบักพริกโอ้บักพริกงามงาม ผักแป้นก็มี ผักอีเลิศก็มี
ว่าหลวงพ่อเราเฮ็ดกับข้าวดีก็เลยปลูกไว้แล้ว
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ เฮ็ดให้พี่น้องได้คิดฮอดบ้านนะคะ <laughs> มื้อนี้น้องนี่นาบ่มาน้ำเก๋เพราะว่าเพิ่นไปนอนน้ำแม่เพิ่นตื่นสวย โอเคค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน เดี๋ยวเขาไปในบ้านเฮาจังหันแล้วๆก็สิเขาไปในบ้านก็สิ เอาต้นเงินหรือว่าเอาผ้าป่าหรือว่าเอายอดเงินที่พี่น้องร่วมสมทบ บูรณะหลังคาวัดใต้มงคลนะคะบ้านแพง เดี๋ยวสิมาไล่สดหรือว่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีจ้าบ๊ายบายพะนะเอาของคุณแม่สุภาพตอนนั้น